สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสาวสุดดีใจฝันเป็นจริงถูกรางวัลที่1โชว์เงินเป็นปึกผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากกรณีเมื่อวันที่1ธันวาคมพบสาวรายหนึ่งเป็นชาวบ้านหนองไผ่ตำบลหนองใหญ่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่1ประจำงวดวันที่1ธันวาคมรางวัลที่1ออกหมายเลข100994ส่วนรางวัลเลขหน้า3ตัวออกหมายเลข093และ776รางวัลเลขท้าย3ตัวออกหมายเลข984และ834ขณะที่รางวัลเลขท้าย2ตัวออกหมายเลข84กลายเป็นเศรษฐีคนใหม่ทันทีท่ามกลางเพื่อนๆที่มาร่วมแสดงความยินดีล่าสุดทางด้านสาวผู้ถูกรางวัลได้มีการโพสต์ภาพหลังจากที่ได้ไปขึ้นเงินรางวัลสร้างความฮือฮาเป็นอย่างมากในโลกออนไลน์ขณะผู้โพสต์ได้ระบุข้อความว่าขอบคุณเทวดาฟ้าดินขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทำให้ลูกได้มีวันนี้ฝันเป็นจริงแล้วได้จับเงินล้านแล้วทีมงานข่าวเด่นข่าวเด็ดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณค่ะ